เชลซีขึ้นนำก่อนนะครับได้ประตูจากไคฮาวเวิร์ตส์นะครับเป็นลูกโหม่ง แล้วก็มีดราม่าในช่วงท้ายครึ่งแรกครับใบแดงของรีซเจมส์เรื่องกฎของการแฮนด์บอลเนี่ยเรามีการพูดคุยเคย meeting คุยกันมาแล้วครับเคิร์ตซูม่าครับย้ายไปร่วมทีมเวสต์แฮมด้วยค่าตัว ยี่สิบเก้าจุดแปด ล้านปอนด์
Blue Today อัปเดตข่าวสารของเชลซี
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์มสามบาท ห้าบาทเหมือนเดิมนะครับ กับการอัปเดตข่าวสารเรื่องราวของเชลซีรวมไปถึงถ้ามี big deal หรือข่าวใหญ่ๆที่เกิดขึ้นในรอบวันผมก็จะมาสรุปให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันแบบนี้ในช่วงของ Blues Today นะครับ แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงหลังเกมของโทมัสทูเคิลใบแดงจังหวะปัญหาของรีซเจมส์นะฮะรวมไปถึงเรื่องการย้ายทีมของเคิร์ตซูม่านะฮะขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนเลยฮะ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจรวมไปถึงสิงห์ World of Football นะครับก็แน่นอนครับเราพูดถึงเกมที่เชลซีครับบุกไปแบ่งแต้มที่แอนฟิลด์มาได้ต้องบอกว่าอย่างภาคภูมิใจนะครับใครที่ยังไม่ได้ชมไลฟ์หลังเกมก็จัดได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะให้คลิกหลังจากจบคลิปนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมว่าแฟนเชลซีภาคภูมิใจกับสิบคนที่เราสู้ลิเวอร์พูลได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับได้หนึ่งคะแนนเหมือนได้สามคะแนนนะครับก็ลิเวอร์พูลเนี่ยกับเชลซีนะฮะเชลซีขึ้นนำก่อนนะครับได้ประตูจากไคฮาวเวิร์ตส์นะครับเป็นลูกโหม่งแล้วก็มีดราม่าในช่วงท้ายครึ่งแรกครับใบแดงของรีซเจมส์แล้วก็จุดโทษของซาร่าทำให้ตีเสมอได้แต่กลายเป็นว่าครึ่งหลังเนี่ยเชลซีสิบคนเล่นกันแบบมีสมาธิแล้วก็มุ่งมั่นเล่นตามแท็กติกของทูเคิลทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยผมเข้าไปดูข้อมูลครับพวกเขามีโอกาสสร้างสรรค์เกมหรือว่าโอกาสครั้งใหญ่เนี่ยในครึ่งหลังแค่ครั้งเดียวนะครับทั้งที่เชลซีเนี่ยเหลือผู้เล่นแค่สิบคนนะครับนั่นแสดงว่าแท็กติกของทูเคิลถือว่าใช้ได้ดีเลยนะครับส่วนเรื่องแรกที่ จะมาพูดถึงนะครับในส่วนของการแฮนด์บอลของรีซเจมส์ผมเข้าไปดูกฎของทาง เอฟ เอ แล้วนะครับก็กฎนะเขาบอกว่าถ้าผู้เล่นของทีมทีมใดก็ตามนะครับที่ไม่ใช่ผู้รักษาประตูนะฮะใช้มือในกรอบเขตโทษนะฮะหรือว่าจงใจใช้แขนในการเรียกว่าปฏิเสธลูกบอลที่กำลังจะเข้าประตูเนี่ยจังหวะนี้ถือว่าเป็นใบแดงได้ทันทีนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าตามกฎนะว่ากันตามตรงถ้าผู้ตัดสินแอนโทนีเทเลอร์มองว่านะครับรีซเจมไปเจตนาใช้มือเนี่ยเขาก็ให้ใบแดงได้เลยแต่ในลักษณะแบบนี้โทมัสทูเคิลรวมไปถึงเซซ่าอาสปริเกตาให้สัมภาษณ์ในมุมที่แตกต่างออกไปนะฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะ เล่าให้ฟังว่าเขามองในมุมที่แตกต่างกับ ทางแอนโทนีเทเลอร์อย่างไรนะครับอย่างในกรณีของ เซซ่าอาสปริเกตาแล้วก็ทาง โทมัสทูเคิลนะครับก็ทูเคิลพูดถึงในจังหวะแฮนด์บอลลักษณะแบบนี้ครับเขาบอกว่าเขาไม่ไม่รู้ครับแล้วก็ไม่ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ว่า เราอะมองเห็นแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทางแอนโทนีเทเลอร์ ไปดู วี เอ อาร์ เนี่ยมองเห็นแค่รูปถ่ายเท่านั้นเองแล้วก็ภาพถ่ายเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่ามันเป็นใบแดงสำหรับเขาเนี่ยประโยคนี้สำคัญนะเขาบอกมันเป็นจังหวะที่เร็วเกินไปที่ จะเช็คนะครับคือเขามองว่าแอนโทนีเทเลอร์เช็ค ใบแดงของริสเจมที่เร็วเกินไป เอ่อทูเคิลบอกว่า ทางแอนโทนีเทเลอร์ไม่ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับแต่ว่า ตัวเขาเนี่ยจำได้ว่าผู้ตัดสินอธิบายกับเขาอะกับทูเคิลว่ามันเป็นการเรียกว่าโก่งตัวหรือโก่งแขนลักษณะแบบนี้นะฮะแล้วผิดธรรมชาติมันอาจจะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจนี่คือบทสัมภาษณ์ของโทมัสทูเคิลทูเคิลรู้ดีครับว่ากฎเป็นอย่างไรนะครับเพียงแต่ว่าทูเคิลอ่ะเขามองว่าในลักษณะของการแฮนด์บอลน่ะ มันไม่ได้เป็นเหมือนกับเจตนามันมองว่าเป็นเรื่องของ body ร่างกายที่มันพลิ้วไหวตามลักษณะแบบนั้นนะถ้าผมไม่ให้ผมอธิบายนะครับเอ่อส่วนเซซ่าอัสปริเกต้าเขาก็พูดเหมือนกันครับเรื่องกฎของการแฮนด์บอลเนี่ยเรามีการพูดคุยเคย meeting คุยกันมาแล้วครับมันยากมากๆเลยบอลเนี่ยอยู่บนเส้นและผมเข้าใจว่าแขนที่อยู่ห่างจากตัวเนี่ยห่างเล็กน้อยเขาพูดลักษณะแบบนี้นะฮะนี่ทำท่าให้ดูด้วยแต่คุณไม่สามารถที่จะวิ่งโดยไม่มีแขนได้สำหรับกองหลังมันเป็นสิ่งที่ยุ่งยากมากๆนะครับก็บทสรุปคร่าวๆคือเขามองว่า ลูกแฮนด์บอลเนี่ยผมว่าหลายคนมองว่าให้แฮนด์บอลได้แม้กระทั่งแฟนเชลซีหลายคนก็มองแบบนั้นนะแต่เรื่องของใบแดงเนี่ย เอ่อซึ่งเป็นกฎหมายที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับซึ่งทูเคิลเขามองอีกแบบหนึ่งเขามองว่าเป็นลักษณะที่เอ่อมันจะให้คือเป็นร่างกายเหมือน body มันมันเป็น reaction นะครับที่มันเกิดขึ้นนะครับก็อันนี้สุดท้ายแล้วแล้วแต่ดุลยพินิจของผู้ตัดสินแต่ถ้ามองตามตามกฎเนี่ย ที่มีขึ้นมาใหม่เนี่ยถือว่าแอนโทนีเทเลอร์ตัดสินได้ได้ตามกฎแต่ เขาจะมองในลักษณะแบบไหนครับเพราะแขนน่ะของรีซเจมอ่ะมันไม่ได้ถูกกางตีออกไปในลักษณะแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นรายละเอียดตรงนี้ก็ยังถกเถียงกันไม่จบนะฮะแต่ว่าก็เคลียร์กันไปเรียบร้อยนะเอาเรื่องกฎมาอ้างด้วยคือผมจะไม่พยายามมองในมุมของของ ฝ่ายของเชลซีอย่างเดียวก็มองในเรื่องของกฎและเอาเรื่องของกฎเนี่ยมาสอดคล้อง กับภาพที่เราเห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับอ่ะก็แล้วแต่วิจารณญาณนะครับนี่เป็นบทสัมภาษณ์ของทูเคิลกับอัสปริเกต้าหลักๆคือทูเคิลมองว่าเฮ้ยมันเป็นการตัดสินใจที่รวดเร็วไปหน่อยนะครับก็สิ่งที่น่าสนใจครับพรีเมียร์ลีกเนี่ยให้ Man of the Match เป็นโมฮาเหม็ดซาร่านะครับต้องบอกว่าเอ๊ะดูเกมเดียวกันกับเราว่าวะนะซาร่านี่ ยิงจุดโทษได้หลังจากนั้นนี่หายจากเกมไปเลยนะฮะส่วนสกายสปอร์ตเนี่ยเขาให้เป็นอันเดรสคริสเตนเซนครับที่ได้ Man of the Match ในเกมนี้ฮะผมเอาสถิติมาฝากครับคริสเตนเซนเนี่ยจับบอลห้าสิบสี่ครั้งชนะในการดวลกับคู่แข่งสามครั้งจากห้าครั้งผ่านบอลสำเร็จยี่สิบเก้าครั้งจากสามสิบหกครั้งครับเคลียร์บอลเจ็ดครั้งตัดเกมสามครั้งก็บล็อกหนึ่งครั้งนะฮะนี่เป็นสถิติส่วนตัวของอันเดรสคริสเตนเซนนะครับเอ่อส่วนทูเคิลหลังเกมนิดหน่อยครับผมสรุปมาให้ประมาณนี้ นะฮะเขาบอกว่ามันเป็นเกมการแข่งขันที่ เอ่อเราเล่นแล้วก็เราต้องรักษาผลของการแข่งขันนะครับครึ่งแรกทุกคนพร้อมจะต่อสู้เพื่อไปถึงในจุดจุดนั้นให้ได้ยิ่งกว่านั้นเนี่ยทีมเราแสดงถึงสปิริตที่ยอดเยี่ยมนะฮะอันนี้มองเหมือนกับพวกเราเหมือนกันนะฮะเขาบอกทีมเนี่ยแสดงถึงสปิริตที่ยอดเยี่ยม เอ่อแล้วทูเคิลคิดว่าแฟนๆของพวกเราคือพวก แฟนเชลซีเนี่ยเนี่ยชอบในสิ่งที่ เอ่อ ที่เขาเห็นนะครับชอบในสิ่งที่พวกเราเห็นเหมือนกันนะฮะคือชอบในสปิริตของทีมเนี่ยนะครับมันเป็นผลการแข่งขันที่คู่ควรและเราก็ สามารถทำได้นะครับอันนี้ก็เป็นการชื่นชมทุกคนแม้กระทั่งทูเคิลแม้กระทั่งพวกเราเองนะครับใครที่ดูหลังเกมเมื่อวานจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นมันเป็นทีมสปิริตที่ยอดเยี่ยมนะฮะเขาบอกว่าครึ่งแรกเนี่ยเขาบอกเป็นครึ่งแรกที่แข็งแกร่งมากๆสำหรับเชลซีนะครับลิเวอร์พูลก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งแล้วก็ทำได้ดีมากการได้ประตูแรกเนี่ยแล้วก็ เอ่อคือเราได้ประตูแรกแล้วก็มีโอกาสครั้งสำคัญจากเมสันเมาส์เป็นครั้งที่สองแต่ไม่ได้นะครับอ่ะก็นี่เป็นบทสัมภาษณ์หลักๆของทาง โทมัสทูเคิลที่เกิดขึ้นในเกมนี้นะครับที่เหลือเขาพูดถึงอันเดรสคริสเตนเซนนะครับหลังจากคริสเตนเซนฟอร์มเด่นมากๆเนี่ย ทางฝั่งของทูเคิลบอกว่าคริสเตนเซนเนี่ยเป็นคนที่รักเชลซีเขาเป็นเด็กในอะคาเดมี่ของเชลซีครับเป็นคนที่น่าเชื่อถือมากๆเขาเป็นกองหลังระดับท็อปและเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมีบุคลิกและความมั่นใจของตัวเองที่มากขึ้นนะครับ ก็ออกมาชื่นชมอันเดรสคริสเตนเซนส่วน อีกจุดหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้อาการบาดเจ็บของเอ็นโกโลกองเต้ตอนนี้ต้องบอกนะฮะยังไม่ได้รับการสแกนยังไม่ได้รับการเช็คเพราะฉะนั้นยังไม่ทราบว่าพักกี่สัปดาห์แต่ทูเคิลพูดถึงอาการบาดเจ็บของทางกองเต้คือเขาบอกว่ากองเต้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็พลาดในเกมกับอาร์เซนอลนะฮะมาถึงอาร์เซนอลก่อนหน้านี้เพราะเจ็บข้อเท้าแล้วเหมือนข้อเท้ามันบิดมันอักเสบเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเกมกับลิเวอร์พูลเขาโดนคู่แข่งลงไปล้มทับที่ข้อเท้าแล้วข้อเท้าตรงเนี้ยมันก็บิดอีกครั้งหนึ่งและเขาก็เจ็บเหมือนก่อนเกมที่เจอกับอาร์เซนอลนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องลุ้นเพราะถ้าจำกันได้ถ้าพูดลักษณะแบบนี้กองเต้ก็ พักมาสักประมาณหนึ่งนะครับถ้าจำกันได้นะครับพักมาประมาณหนึ่งเลยก่อนที่จะฟิตเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเกมกับลิเวอร์พูลสองเกมนัดแรกเนี่ยเอ็นโกโลกองเต้ไม่ได้เล่นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องลุ้นอาการบาดเจ็บไปเดี๋ยวตามให้เรื่อยๆแล้วกันนะฮะในกรณีของกองเต้ ส่วนเรื่องอื่นๆนะฮะ เรื่องการย้ายทีมคือถ้าหลังเกมเนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวเชลซีประเทศไทยก็แปลให้เพราะฉะนั้นผมขอไม่ได้ลงรายละเอียดเพิ่มเติมมากมายเท่าไหร่ตรงนี้นะครับแล้วก็ผมพูดในไลฟ์ไปค่อนข้างจะเยอะแล้วใครที่ดูข่าวใน Blue Today วันนี้เสร็จก็ไปดูหลังเกมไปดูความเห็นทัศนะตรงนั้นได้นะครับเอ่อ เรื่องตลาดซื้อขายมีการยืนยันอย่างเป็นทางการเรียบร้อยชูเสื้อเปิดตัวเคิร์ตซูม่าครับย้ายไปร่วมทีมเวสต์แฮมด้วยค่าตัว ยี่สิบเก้าจุดแปด ล้านปอนด์นะครับเซ็นสัญญาเป็นเวลา สี่ ปีพร้อมออปชั่นอีก สอง ปีนะครับก็เรียบร้อยนะฮะสำหรับดีลของเคิร์ตซูม่าเมื่อวานนี้กังวลเรื่องของอาการบาดเจ็บที่เข่าว่าจะผ่านไหมสุดท้ายนะครับ Sky Sport ก็ดีหรือว่าหลายๆสื่อก็ตีว่าผ่านนะครับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาแล้วก็เนี่ย เคอร์ซูมาก็เซ็นสัญญาหลังจากจบเกมที่เชลซีบุกไปเสมอลิเวอร์พูลนะประมาณสักตีสองตีสามเขาก็เซ็นสัญญาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็ทีนี้ก็เต็มที่เลยครับ โรมาโน่ก็รายงานว่าตอนนี้หลังจากที่ซูมาเซ็นกับเวสต์แฮมเชลซีก็ยังเจรจากับชูสกุนเด้อยู่นะครับโดย Daily Telegraph ก็บอกเพิ่มเติมครับว่าว่าการเซ็นสัญญาของเชลซีกับชูสกุนเด้ในช่วงซัมเมอร์นี้มันไม่ใช่ง่ายแล้วมันอาจจะสะดุดตรงที่เซบีย่าเนี่ยไปเพิ่มค่าฉีกสัญญาหรือค่าตัวที่ หกสิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์อันนี้เป็นข่าวจากไมค์แมกกรัดของ Daily Telegraph นะครับขณะที่ดิซ่าคินเซล่าก็บอกลักษณะคล้ายๆกันครับเขาบอกว่าดีลของชูสกุนเด้เนี่ยเชลซีจะไม่ได้จ่ายเงินแค่ห้าสิบล้านยูโรหรือสี่สิบสองล้านปอนด์แน่นอนนะครับมันจะเป็นดีลที่มีราคาสูงมากๆนะครับนี่ฮะแม่เซบีย่าประธานแกนี่เขี้ยวเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าตอนนี้นะครับทุกอย่างเหลือที่ค่าตัวเท่านั้นอยู่ที่เซบีย่าจะโก่งเท่าไหร่และเชลซีจะจ่ายเท่าไหร่แค่นั้นเองเพราะยิ่งซูม่าไปแล้วเนี่ย พื้นที่ตรงนั้นหายไปคือถึงแม้จะมีชาโลบานะครับ แต่อย่าลืมว่าเราต้องมีผู้เล่นที่มี ประสบการณ์หรือว่าอย่าลืมว่าถ้ารูดิเกอร์เจ็บคริสเตนเซนเจ็บนะฮะหรือแม้กระทั่งอัสปริเกต้าเจ็บเนี่ยการใช้เทรเวอร์ชาโลบาตลอดทั้งซีซั่นไม่ใช่น่าจะเป็นคำตอบนะครับเพราะฉะนั้น จำเป็นต้องดึงชูสกุนเด้มาให้ได้นะฮะส่วนทาง Sky Sports เขาก็รายงานเพิ่มเติมว่าเซบีย่าตอนนี้กำลังเจรจากับลีลครับในการที่จะดึงทางสเวนบอตแมนนะครับกองหลังดาวรุ่งชาวดัชเพื่อจะแทนที่ของชูสกุนเด้เพราะฉะนั้นถ้าลีลเล็งที่สเวนบอตแมนเนี่ยคนนี้เคยมีข่าวว่าลิเวอร์พูลนะครับเชลซีกับชูสกุนเด้ยิ่งมีความเป็นไปได้มากขึ้นเท่านั้นนะฮะอ่ะก็นำข่าวของเซบีย่ากับกองหลังมาด้วยเพื่อที่จะให้ผู้ชมได้เห็นว่าทิศทางแนวโน้มของชูสกุนเด้เป็นอย่างไรนะครับอันนี้เป็นข่าวจาก Sky Sport นะฮะที่เหลือเนี่ยมีเรื่องของโอ้ข่าวดีมากๆนักเตะในตำนานครับบุรุษหนุ่มผู้ผู้เหมือนพูดผิดเลยบุรุษหนุ่มผู้ดื่มเบียร์มากกว่าดื่มน้ำ นะฮะชื่อชื่อ Daddy Drink Water แม่แต่แกเมาหัวลาน้ำเหลือเกินนะฮะโอ้พูดผิดผิดถูกๆเลยทีนี้เออเขาบอกว่า Reading กำลังเจรจากับเชลซีครับในดีลของ Daddy Drink Water โดย Reading อ่ะหวังว่าจะยืมตัว Drink Water หนึ่งปีนะฮะก่อนหน้านี้ Reading ยืมไอ้เจ้า บาบารามานไปแล้วใช่ไหมนี่จะยืม Drink Water อีกหนึ่งปีแต่อีกนิดนึงครับโอ้โหใจทมิฬหินชาติมากเขาบอกว่าอยากให้เชลซีช่วยจ่ายค่าเหนื่อยของทางด้าน Drink Water ให้ได้มากที่สุดนะครับ แหม เอาเปรียบขึ้นมาทันทีเลยนะสำหรับทาง Reading นะครับส่วนที่เหลือมีข่าวนะครับก็ ทางคารามาซันโอดอยกับบูรุเซียดอร์ทมุนด์ครับมีข่าวว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยให้ความสนใจคารามาซันโอดอยต้องการที่จะ ดึงตัวโอดอยด้วยสัญญายืมตัวและเหมือนโอดอยก็ให้ความสนใจด้วยนะครับตอนนี้ดอร์ทมุนด์กำลังเดินเรื่อง ไปยังเชลซีนะครับซึ่งอันนี้เป็นข่าวจากทาง Sky Sport นะครับเป็นข่าวล่าสุดที่เข้ามานะครับจาก Sky Sport โดย Max บิเลฟิลนะครับที่ให้ข่าวตรงนี้มานะฮะที่เหลือเนี่ยนะครับในเรื่องของชูสกุนเด้เนี่ย นะครับ เนี่ยอย่างอย่างชูชุนเด้เนี่ยทางนิซ่าอ่านิซ่าคิซิล่าของโกก็บอกนะครับว่าชูชุนเด้กับเชลซีเนี่ยใกล้จะเสร็จแล้วครับเพียงแค่อย่างเดียวคือตอนนี้สิงห์บลูจะจ่ายให้เซบีย่าเท่าไหร่แค่นั้นเองครับโอ้โห แม่ เข้มเหลือเกินนะครับส่วนข่าวอื่นที่น่าสนใจครับฟาบริซิโอ โรมาโนออกมาพูดถึงเรื่องของดูซานวาลาโฮวิชกองหน้าตัวท็อปของทางฟิออเรนติน่าเจ้าตัวออกมายืนยันแล้วนะครับว่าจะไม่ย้ายออกจากทีมนะฮะแล้วก็จะอยู่กับทีมต่อไปออกมาพูดกับ Sky Sport เพราะมันมีข่าวอย่างนี้ครับพอแมนซิตี้พลาดโรนัลโดพลาดแฮร์รี่เคนเนี่ยอาจจะหันหาทางดูซานวาลาโฮวิชหรือเปล่านะครับ เอ่อที่เหลือนะครับเท่าที่ผมเข้าไปดูเนี่ยในตลาดซื้อขายนักเตะนะครับก็อาจจะมีดีลเล็กๆนะฮะดีลไม่ใหญ่มากนะครับที่เดี๋ยวผมสรุปให้แล้วกันเผื่อหลายคนจะได้ไม่ต้องไปตามติด ข่าวอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับก็ ข่าวเรื่องเอ็มบัปเป้ยังเงียบอยู่นะฮะยังเงียบอยู่เอ็มบัปเป้ก็ ผมเชื่อว่าเรอัลมาดริดก็ยังดำเนินการว่ายื่นข้อเสนอครั้งที่สองไปแล้วเหลือข้อเสนอครั้ง ที่สามว่าสุดท้ายจะยอมยื่น ที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าทางเปเช่ต้องการสองร้อยล้านยูโรอัพนะครับ ต้องการมากกว่านั้นนะคือต้องการพอๆกับเนย์มาร์เลยครับนะฮะน่าจะประมาณนี้นะครับเท่าที่ดูข่าวแล้วไม่น่ามี การย้ายทีมอะไรเพิ่มเติมนะครับก็เดี๋ยวถ้ามีเพิ่มเติมอ่ะผมจะไปอัปเดตทาง Facebook นะครับ ในแฟนเพจปาล์มสามบาทห้าบาท นะฮะเดี๋ยวดูแล้วไม่น่ามีอะไรนะครับเออน่าจะครบถ้วนอ่ะมีฟิออเพิ่มเติมก็ยืมอาวาโรออดิโอโซล่าจากเรอัลมาดริดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะก็น่าจะครบถ้วนนะสำหรับในส่วนของข่าววันนี้นะครับหลังเกมไปชมกันได้ในสิงห์บลูคาเฟ่เฉพาะกิจผมกับต้องแล้วก็เต้อาจจะมีอารมณ์ร่วมกับเกมยังไงก็แฟนเชลซีเหมือนกันนะผิดพลาดประการใดยังไงตรงนั้นก็ขออภัยด้วยแล้วก็เดี๋ยวติดตามชมไฮไลท์ เกมการแข่งขันว่าเป็นอย่างไรทางช่องปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามมากๆครับลาไปก่อนสวัสดีครับ